สวัสดีค่ะทุกคน ตูนอยากจะทำคลิปนี้ขึ้นมา เพื่อจะเล่าเรื่องราวและประสบการณ์ในการเดินทางจากซีแอตเทิลมาที่ประเทศไทยนะคะ ในช่วง COVID สิบเก้า นี้ ว่ามันจะหนักหนาสาหัสสักเพียงใด ยังไงลองมาติดตามชมคลิปกันค่ะ
นี้เราก็ถึงไต้หวันแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากำลังจะเตรียมตัวขึ้นเครื่องไปเมืองไทย แล้วถ้าถึงเมืองไทยยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังกันอีกทีนะ ตอนนี้เราก็รอจะขึ้นรถไปกับโรงแรมอาวานี่นะคะ ที่เราจองไว้ ก็เหนื่อยมาก เมื่อกี้โดนเปิดกระเป๋าอีกต่างหาก เดินเปิดทุกใบ เพราะคุณสุดาพกมาเยอะมาก มีรูปพลุทุกอย่างก็เลยรอดมาได้ แต่ว่าเหนื่อยสุดๆ เหงื่อตกเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราก็ถึงห้องที่ quarantine แล้วนะคะ โรงแรม Avani Riverside ห้องก็จะเป็นห้องอันนี้จะเป็นเตียงเดียวนะคะ เห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาข้างล่างนั้นก็จะเป็นโรงแรมอนันตลานะคะ อันนี้ก็จะอีกห้องหนึ่งนะคะ ที่จะเป็นเตียงคู่ ตอนนี้ตุนก็จะมาบอกขั้นตอนนะคะว่าต้องทำยังไงบ้างถึงจะกลับมาประเทศไทยได้ อย่างแรกเลยก็คือต้องติดต่อไปกับทางกงสุลหรือสถานทูตนะคะว่าเรามีเอ่อ request ที่จะขอกลับไทย แล้วเขาก็จะตอบอีเมลเรากลับมาว่ากลับได้ เสร็จแล้วเราก็จะต้องเลือกว่าเราจะไป state quarantine หรือว่าจะไป semi commercial flight ซึ่งตูนและพี่อ้อมเลือก semi commercial flight ซึ่งเราก็แค่เข้าไปดูสายการบินที่เขาร่วมกับทางรัฐบาลนะคะ ว่ามีสายการบินอะไรบินได้บ้าง เราสองคนเลือกที่จะบิน อี วา แล้วทางกงสุลก็จะออกอันนี้นะคะเขาเรียกว่าใบ ซี โอ อี หรือว่า มันจะหน้าตาเป็นประมาณอย่างเงี้ยนะคะว่า Certificate of Entry ว่าเขาอนุญาตให้เรากลับไทยนะคะ เพราะเราจะต้องเอาใบนี้มายื่น ทั้งยื่นทั้งจองโรงแรมนะคะ แล้วก็ยื่นเวลาเข้าประเทศนะคะ เสร็จแล้วอีกใบหนึ่งที่ต้องใช้นะคะ ก็จะเรียกว่าใบต่อแปดนะคะ ซึ่งมันเป็นใบ immigration ในการที่จะเข้าประเทศไทยเหมือนกันนะคะ ใบอันนี้ก็เอาไว้กรอกเวลาเข้าประเทศนะคะ แล้วก็เราก็จะต้องไปจองโรงแรมในของ เอ เอส คิว เพราะเราสองคนมาเป็น semi commercial flight ก็คือเราต้องเลือกที่จะต้องจองโรงแรมเอง จ่ายเงินเอง เราไม่ได้ไป state quarantine ซึ่งสำหรับจริงๆแล้วสำหรับคนไทย ถ้าไป state quarantine ค่าใช้จ่ายคนไทยที่ถือไทยพาสปอร์ตนะคะ ค่าใช้จ่ายจะฟรี แต่เราสองคนไม่ได้เลือกตรงนั้น เพราะว่ากลัวว่า flight มีน้อยมาก แล้วก็การแข่งขันค่อนข้างสูงนะคะ เราก็เลยมาเป็น เอ เอส คิว และโรงแรมที่เราเลือกก็คือโรงแรม Avani Plus Riverside นะคะ ตั้งแต่ หนึ่ง ธันวาคมเป็นต้นมานะคะ ก็ทางสายการบินก็จะมี require ว่าเราจะต้องไปตรวจโควิด test ไม่เกิน สาม วันก่อนบิน ซึ่งเราสองคนก็ไปตรวจมาเรียบร้อย หน้าตาใบก็จะประมาณนี้แล้วแต่คุณหมอแต่ละคนว่าจะเป็นยังไงนะคะ ก็เขาจะต้องโชว์ว่าเราไม่ได้เป็น จะต้องเป็น result ว่า not detected หรือว่าเป็น negative นะคะ เพื่อที่จะบินได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องใช้ก็คือ fit to fly form ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นวิดีโอคอลกับคุณหมอนะคะว่าเราไม่ได้ป่วยเราบินได้เราสุขภาพแข็งแรงดี ก็เอกสารเบื้องต้นก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็ยากนะคะทุกคนแต่ว่าก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถ ถ้าตูนทำได้ คนอื่นก็ทำได้เหมือนกันค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาทานข้าวแล้วนะคะ ตอนนี้เที่ยงพอดีเลย ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้โรงแรมเอาอะไรมาเสิร์ฟเรานะคะ
นี่เป็นอาหารของพี่อ้อมนะคะ เป็นอาหารของพี่ตูน
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้ เป็นคลิปแรกของตูนที่จะลง YouTube นะคะ ตูนหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ก่อนจบคลิปนี้ก็ขอเอาภาพบรรยากาศสวยๆจากห้องที่ควอรันทีนมาฝากทุกคนนะคะ ตูนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ